ครับเรื่องเลย ไปเตรียมความพร้อมตอนนี้ทุกคนก็ มาเด้อไม่กินไอติมก็ทัดผู้การเด้อวันนี้ ไอศกรีมไอศกรีมมา ครับผมมาวันนี้ เอาพอสักวันวันนี้เดี๋ยวไปตั้งผู้การเพิ่นในจัดการ เอาลงทานเด้อของท่านผู้กำกับมาแล้ววันนี้มากินไอติมไอติมไอติมมาแล้ว
ผู้กำกับในบ้าน ผู้กำกับมาแจกไอติมเลย ง่ายเสร็จแล้วแล้ว
ใช่ของท่านสจบุญโฮม
เอาเมื่อตอนนักเรียนใส่ถุงไปเด้อพอเอ้ย ตำรวจกองเขาวงท่านก็ได้เป็นการเป็นงานเป็นซอยเหลือ ลุงเพียงเห็นเด้อ เด้อไปฟังเสียงเด้อบ่ใส่วงกองยาวบ่จังได
มาแล้วคุณยายประทายวงหาโคตรมาทั้งพี่คุณยายประทาย
คือส่งคือดังไร ขอเพียงผ่านนำพระเจ้าแก้วของพระทอง
เชอะเชอะ
ผู้ชมจงให้กับพระใจทั้งหก เฮ้ยทั้งหกบักอายเที่ยง น้อง หิว
พนงเพิ่นกะ พุ่นเนื้อกองเขาอยู่พุ่นจะได้กะมา
เข้มอยู่คือเก่า ละเพิ่นว่าแนวว่าเสือนกเจ้ามันบ่ดำนอปอดดี ยังขาวจ้า พัดเสริมบิน และยังบ่ดับนอบ่สิ้นขอบินต่อบ่ยอมอยู่พุทธโซทางสุดบ่มีเลยท่านบ่ตายโอ้ยบ่ลา แฟนๆหมอจำเริญอย่าปอนหนีย้อนความหูให้ทั่วไว้ปัดหาฟัง หมอจำเริญเสียงทองกลับมาเป็นโฮมกังมาตั้งไม้เป็นของโอ้โหโตเอาทางม้วนแคนเป็นแฟนไทย นำแลกอง ขอให้แม่ยิ้มคุณคุณปลายหายทางเสียง ไว้รุ่นสาขาเออเอามือย่อยกลางให้พังพวงให้ถึงจุดบริสุทธิ์ในที่งามให้หักกัน ที่ผู้ขาคุ้มนั่งอาลาหางย่อยกไว้ให้ใสงามคือดังแก้ว มานีลำ
หลายปีแล้วบ่ได้ฟัง โอ้ โอ้ยแก้มใจลอยเขาลอยน้อยขึ้นไป โอ้ยสาว ดองกรุงศรีเอ้ย ฟังเอาเด้อพี่น้อง โอ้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 ยโอ้โอ้ยสาวยัง
ອາຈານຊ້າງ ອາຈານຊ້າງ. ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ສປປ ລາວ ມາເອົາບຸນ
ຮ່ວມກິນຮ່ວມທານນຳກັນ.
ເຮົາເรียກວ່າສຳພາດໄດ້ນີ້.
ສະບາຍດີກ່ອນນະ.
ສະບາຍດີ. ນີ້ກະມາແຕ່ປະເທດລາວ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ມີຈິດໃຈສັດທາທານ ໄກປານໃດກໍໄດ້ພາກັນມາຮ່ວມກິນຮ່ວມທານ ມາຫາກະຖິນນຳອາຈານຊ້າງເນາະ ວັດໂພນວິມານ. ຂໍໃຫ້ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນກະມີແຮງ ມາກໍຂໍຢູ່ດີມີແຮງ ຂໍໂຊກຂໍລາບ ຂໍໃຫ້ດີໃຈທີ່ໄດ້ມາເດີ ເດີ ໄກປານໃດກໍມາຮອດມາເຖິງ ສັດທາທານພີ່ນ້ອງກັນ ບໍ່ຂາດກັນ ລາວໄທພີ່ນ້ອງກັນ ຮ່ວມກິນຮ່ວມທານ ໄປມາຫາສູ່ ຂໍໃຫ້ທຸກໆຄົນມີຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ໝັ້ນຂວັນຍືນ.
ສາທຸ.
ອັນນີ້ເນາະ ກໍຈະວ່າ
ตอนนี้สิได้ อวยพรก่อนเด้อยาว อ้าว
เจ้าคุณท่านเทิงหลวงตา พระเถรานุเถระ พร่ำพระสงฆ์ที่เณรน้อย กับสีตาพระเขาคอยฟังใจนอจดจ่อ ชัชวาลมาพบพ้อ เมิดสุคนได้ทุกท่าน มาเข้าทอดกฐิน จังว่าในมื้อนี้โอกาสดีคนหน โอ้ย โอกาสดีเด้อคนวุ่นมาทำบุญแน่นอัง ผมมานั่งเด้อลาดตอนอวยพรให้แก่ผู้ทาน คนมาหลายเด้อหมู่บ้านได้มาพาย คนละหลายคนละหน่อย ตามมีตามเกิดถือประเสริฐเลิศล้น พวกเขาได้จะร่วมกัน แล้วบัดนี้เด้อพ่อหมาย เมียลาวตายเด้อหนีจาก ทั้งผู้เป็นแม่หม้าย ผัวลาวตายเด้อหนีจาก เฮาหากทานบ่ได้ เฮาทานแต่ละหน่อยก็จะได้คู่สู่คน โอ้ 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 โอ้ย แล้วบัดนี้ในเบื้องต้นศรัทธาทานทำกฐินนี้แล้ว นี้ให้สู่คนเด้อถูกลอตเตอรี่ มางานนี้ จังแม่นดีใสนวลนวล โอ้ย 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 ล้นลามมาคือฟ้าวคือฟัง เจ้าสิไปอีหยังมาคือสีฟ้าฟ้า เดินเจ้าด่วนพลัน ตอนนี้ขอต้อนรับองค์กฐินแต่ละสายแต่ละคณะมาจากทุกชุมชน ของกาฬสินธุ์เนาะ ของประเทศไทยเนาะ มาจากทุกชุมชนของประเทศไทยเนาะ
เอาขอสຽงวัยรุ่นหน่อยเร็ว